พบมึงยืนเกาอะไรอ่ะ
มันคันน่ะ เสื้อผ้าก็ซักแล้วนะ
เอานี่
อะไรอ่ะ
เอาไปลอง
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
ทำความสะอาดน้องชายนี่เหรอ
อืม
เออ เดี๋ยวลองดู
ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
เออ อยากจะบอกว่ามันดีมากๆเลยอ่ะ ไม่ว่าจะไปไหนมันก็พกพาสะดวกใช่ปะ เราก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมไหนๆ คุณก็ทำได้อย่างมั่นใจและสนุกไปกับมัน เพราะอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ มีรากปลาไหลเผือก เปลือกมังคุด ใบบัวบก ทองพันชั่ง ชะเอมเทศ วิตามิน B3 และกลีเซอรีนจากพืช ให้มากกว่าการทำความสะอาด เพียงแค่เลือก Perfect Men